สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา Scare Time คืนนี้ เรื่องหลอนประจำจังหวัดกระบี่ จังหวัดแห่งทะเลสวยที่ซ่อนเงามืดไว้ในความสงบ เรื่องที่หนึ่งเสียงลมหายใจจากเขาขนาบน้ำ โต้งเป็นช่างภาพอิสระวัย 32 ปีชอบเดินทางถ่ายภาพตามสถานที่ธรรมชาติทั่วไทย ในโปรเจกต์ล่าสุดเขาตั้งใจถ่ายภาพสถานที่เงียบงามที่กำลังจะถูกลืม หนึ่งในจุดหมายของเขาคือ เขาขนาบน้ำที่จังหวัดกระบี่ภูเขาหินปูนสูงสองลูกตั้งอยู่ขนาบข้างแม่น้ำ ตรงกลางเป็นแอ่งน้ำสงบที่มีหมอกจางๆปกคลุมในยามเช้า โต้งเดินทางมากระบี่ในช่วงต้นเดือนพฤษภาคม พักที่โฮมสเตย์เล็กๆ ใกล้ท่าเรือ เจ้าของโฮมสเตย์เป็นหญิงวัยกลางคนชื่อป้าสีเตือนเขาเบาๆหลังรู้ว่าโต้งจะขึ้นไปถ่ายบนเขา ข้างบนเขา เคยมีคนหลงป่าไปเจอกระดูก แล้วก็มีคนเคยได้ยินเสียงเหมือนคนร้องไห้ตอนกลางคืน เอ็งไปตอนเย็น อย่าอยู่เกิน6 โมงนะลูก โต้งยิ้มรับเขาคิดในใจว่าเป็นแค่คำเตือนพื้นๆจากคนท้องถิ่นที่เชื่อเรื่องผี เขาไม่ใช่คนลบหลู่แต่ก็ไม่ใช่คนเชื่อเต็มร้อยเขาคิดว่าถ้าเราไม่ไปยุ่งกับใคร อะไรก็ไม่ควรมายุ่งกับเรา วันรุ่งขึ้นโต้งตื่นแต่เช้าสำรวจเส้นทางโดยเรือหางยาว เขาวางแผนจะขึ้นไปถ่ายช่วงเย็นบนถ้ำริมหน้าผาเพื่อจับแสงสุดท้าย ลุงจำเนียนคนเรือสูงวัยที่รับหน้าที่พาโต้งไปเตือนเขาอีกเช่นกัน อยู่บนเขาให้เสร็จก่อนตะวันตกนะ บนถ้ำนั่นเขาเล่าว่าเคยมีผู้หญิงโดนฆ่าถ่วงน้ำ ศพไม่เจอแต่มักมีคนได้ยินเสียงหายใจจากในถ้ำ โต้งเริ่มรู้สึกแปลกใจ นี่คนสองคนแล้วที่เตือนเรื่องคล้ายกัน แต่เขาก็ยังยืนยันจะขึ้นไปเพราะพลาดช่วงแสงเย็นไม่ได้ เรือพาโต้งมาถึงริมเขาเกือบ5 โมงเย็น เขาพกขาตั้งกล้องกล้องDSLRและไฟฉายคาดหัวปีนขึ้นถ้ำเพียงลำพัง วิวด้านบนสวยเกินคาด ผืนน้ำสีทองระยิบระยับตัดกับแนวป่าเขียวเข้ม เขาเริ่มถ่ายตั้งแต่ระยะกว้างจนถึงมาไกล แต่อยู่ๆขณะเปลี่ยนเลนส์เขาได้ยินเสียง ฮึกฮึก เหมือนเสียงลมหายใจหอบหอบดังอยู่เบื้องหลัง เขาหันไปดูไม่มีอะไรนอกจากโขดหินและต้นไม้ เขาคิดว่าคงเหนื่อยเกินไปเลยหูแว่วแต่พอเริ่มถ่ายต่อ เสียงนั้นก็ดังอีก ชัดขึ้นใกล้ขึ้น ฮึกฮึก พร้อมกับกลิ่นเหม็นเน่าที่เริ่มโชยมา โต้งขนลุกไปทั้งตัวเขาลุกขึ้นหยิบกล้องกะจะเดินกลับ แต่รู้สึก เหมือนมีใครเดินตาม เสียงรองเท้าบนพื้นหิน เสียงกรวดลั่นกรอบแกรบ แต่เมื่อหันกลับไปอีกครั้ง ว่างเปล่า เขาเริ่มวิ่งลงมาอย่างไม่คิดชีวิต แต่ขณะลงจากโขดหิน มือถือเขาหล่นหลุดมือ หน้าจอยังคงติดอยู่ กล้องกำลังบันทึกวิดีโออยู่โดยอัตโนมัติ เขาได้ยินเสียงในคลิปนั้นชัดเจน ฮึกฮึก แล้วตามด้วยเสียงกระซิบเบาๆ อย่าเอารูปฉันไป โต้งรีบคว้ามือถือแล้ววิ่งลงไปถึงเรือ ลุงจำเนียนมองหน้าเขาเงียบๆแล้วสตาร์ทเครื่องเรือทันที ตอนกลางคืนโต้งเปิดรูปที่ถ่ายขึ้นมาเช็ค ภาพสุดท้ายก่อนที่เขาจะหนีลงมา ตรงหน้าผามีเงาผู้หญิงใส่เสื้อขาดขาดยืนอยู่ด้านหลังเขาชัดเจน เขาลบภาพนั้นทันทีพร้อมทั้งภาพชุดอื่นๆ แต่มันไม่จบ หลังกลับมากรุงเทพโต้งเริ่มฝันเห็นผู้หญิงคนเดิม เปลือยท่อนบนตัวเปียกน้ำผิวหนังลอกเป็นแผล เธอเดินเข้ามาหาพูดด้วยเสียงเย็นเยียบ อย่าเอารูปฉันไป ฉันยังไม่ไปไหน ฝันนั้นเกิดซ้ำอยู่ทุกคืนจนเขาต้องไปพบจิตแพทย์ โต้งเริ่มไม่กล้าใช้กล้องอีกเลย และถึงวันนี้แม้เขาจะไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังมากนัก แต่คนที่เคยเห็นภาพจากกล้องของเขาต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ภาพนั้นมันมีเงาที่ไม่น่าจะอยู่ตรงนั้นเลย และถ้าคุณจะไปเที่ยวเขาขนาบน้ำ อย่าลืมว่าบางที่อาจไม่อยากให้คุณถ่ายภาพกลับมา โดยเฉพาะผู้หญิงคนนั้นที่ยังหายใจอยู่ในเงามืด เรื่องที่สองผีห้องพักท้ายเกาะพีพี เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 5 ปีก่อน กลุ่มเพื่อน4คนจากเชียงใหม่ เป้ เบียร์ จอย และแอน นัดกันมาเที่ยวเกาะพีพี เพราะได้โปรที่พักราคาถูกมากจากเว็บจองออนไลน์แห่งหนึ่ง ที่พักเป็นรีสอร์ทเก่าท้ายเกาะพื้นที่แถวนั้นเงียบสงบล้อมรอบด้วยป่าและหน้าผา ตอนแรกพวกเขาคิดว่าได้ดีวิวทะเลแถมติดชายหาด แต่พอถึงที่จริงกลับดูร้างๆไม่เหมือนในรูป แม่บ้านที่มาต้อนรับดูรีบๆและพูดน้อย เธอยื่นกุญแจห้องให้พร้อมคำพูดแปลกๆ ห้องพักมีอยู่ห้องเดียวนะคะคืนนี้อย่าเปิดม่านห้องน้ำไว้แล้วอย่าเปิดประตูตอนดึก เพื่อนๆหัวเราะกันบอกว่าแม่บ้านคงดูหนังผีมาเยอะ แต่จอยกลับรู้สึกไม่ค่อยดีเธอเป็นคนที่สัมผัสบางอย่างได้ตั้งแต่เด็ก ทันทีที่เธอเดินเข้าห้องเธอก็รู้สึกเหมือนมีคนยืนอยู่ตรงมุมห้องน้ำ เธอพยายามไม่พูดอะไรเพราะไม่อยากทำให้ทริปเสีย ทุกคนเล่นน้ำจนเย็นแล้วสั่งอาหารมากินในห้อง จนเกือบเที่ยงคืนทุกคนก็แยกย้ายเข้านอน แอนกับจอยนอนบนเตียงสองชั้นเป้กับเบียร์นอนบนฟูกเสริม ห้องพักเงียบสงัดมีเพียงเสียงคลื่นเบาๆจากนอกหน้าต่าง แล้วในความเงียบนั้นจอยได้ยินเสียง แกรก เสียงเปิดประตูห้องน้ำ เธอลืมตาขึ้นเห็นม่านห้องน้ำที่ควรจะปิดแน่นกำลังถูกเลื่อนออกช้าๆ เงาของผู้หญิงคนหนึ่ง ผมยาวเปียกน้ำกำลังเดินออกมาช้าๆจากในห้องน้ำ เธอหลับตาปี แต่เสียงฝีเท้าเปียกน้ำกลับเดินมาชิดเตียงของเธอ แล้วเธอก็รู้สึกได้ถึงแรงกดบนที่นอนเหมือนมีใครมานั่งอยู่ตรงปลายเท้า เธอกลั้นหายใจ แล้วได้ยินเสียงกระซิบ เย็นเยียบ อย่าเปิดม่านเขายังอยู่ในน้ำ เช้าวันต่อมาจอยหน้าซีดเผือด เธอเล่าให้เพื่อนฟังแต่ไม่มีใครเชื่อ จนเบียร์พูดขึ้นมาว่าเมื่อคืนกูก็ฝันเห็นผู้หญิงเปียกน้ำเดินวนอยู่ข้างห้องน้ำเหมือนกัน พวกเขารีบเช็คเอาท์ตั้งแต่เช้า แต่ก่อนจะออกมาแม่บ้านที่อยู่แถวนั้นเดินมาถามเบาๆ เมื่อคืนมีใครฝันเห็นผู้หญิงไหม พวกเขานิ่งไปครู่หนึ่งแล้วจอยก็พยักหน้า แม่บ้านถอนหายใจเบาๆก่อนจะบอกว่า เมื่อ2 ปีก่อนมีนักท่องเที่ยวสาวชาวจีนคนหนึ่งจมน้ำตายหน้าหาดนี้ แต่ศพเธอไม่เคยถูกเจอ หลังจากนั้นห้องนี้มักจะมีคนเจอผู้หญิงในห้องน้ำหรือฝันว่าเธอมายืนอยู่ปลายเตียง เธอจ้องหน้าจอยแล้วพูดเบาๆ เขาไม่ได้มาหลอกใคร เขาแค่หลงทาง เขายังไม่รู้ว่าตัวเองตายแล้ว หลังจากกลับเชียงใหม่ จอยฝันถึงผู้หญิงคนนั้นอีก เธอยืนอยู่ริมทะเลมองฟ้ามองน้ำแล้วพูดด้วยน้ำเสียงอ้อนวอน ฉันหนาว บอกเขาทีว่าฉันยังอยู่ตรงนี้ จอยเอาภาพถ่ายเกาะพีพีจากทริปนั้นมานั่งไล่ดู ในภาพหมู่ภาพหนึ่งข้างหลังกลุ่มเพื่อน ตรงเงาสะท้อนน้ำทะเล มีใบหน้าของผู้หญิงคนหนึ่งโผล่มาเพียงครึ่งเดียว เรื่องที่3ตำนานสะพานผีบังบดบ้านบางเตียว บ้านบางเตียวเป็นหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในอำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่ ล้อมรอบด้วยสวนปาล์มทุ่งนาและลำคลองตื้นๆที่ชาวบ้านใช้สัญจร กลางหมู่บ้านมีสะพานไม้เก่าแก่อายุกว่า 60 ปี ไม่มีชื่อไม่มีป้ายบอก แต่ชาวบ้านต่างรู้กันดีว่าไม่ควรข้ามสะพานนี้ตอนกลางคืน โดยเฉพาะในคืนวันพระ เหตุผลนั้นไม่ใช่เพราะสะพานจะพัง แต่เพราะมันอาจจะพาคุณไปอีกที่ที่คุณไม่ควรไป เรื่องเล่านี้เพิ่งกลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้งเมื่อ2 ปีก่อน เมื่อมีนักท่องเที่ยว backpacker ชื่อบอสอายุ 27 ปีจากกรุงเทพ หายตัวไปอย่างลึกลับขณะปั่นจักรยานผ่านหมู่บ้านบางเตียว เพื่อจะไปน้ำตกคลองลาน กล้องวงจรปิดร้านค้าแห่งหนึ่งจับภาพเขาไว้ตอน 5 โมงเย็น เขาจอดรถซื้อของแล้วบอกแม่ค้าเสียงใสว่า จะไปแวะถ่ายรูปที่สะพานไม้หน่อยแล้วจะรีบไปให้ถึงน้ำตกก่อนค่ำแต่หลังจากนั้นไม่มีใครเห็นเขาอีกเลย เจ้าหน้าที่ออกค้นหาพบจักรยานเขาล้มอยู่ริมคลอง ตรงใกล้ๆสะพานไม้แห่งนั้น แต่ไม่มีรอยต่อสู้ไม่มีร่องรอยลากตัว ไม่มีแม้แต่รอยเท้า เหมือนเขาหายไปในอากาศ จนกระทั่งหนึ่งอาทิตย์ผ่านไป มีชาวบ้านรายหนึ่งออกหาปลาในคลองตอนใกล้รุ่ง เขาบังเอิญพบกระเป๋ากล้องลอยมาเกยตลิ่ง ข้างในมีกล้องDSLRกับ memory card ครบ เมื่อเปิดไฟล์ภาพในกล้อง ภาพแรกๆเป็นภาพวิวธรรมดา ป่าน้ำ สะพาน แต่พอถึงภาพท้ายๆ กล้องบันทึกภาพช่วงที่บอสนั่งถ่ายตัวเองอยู่บนสะพานด้วยขาตั้ง แล้วในภาพสุดท้าย ที่พื้นสะพานด้านหลังเขา มีรอยเท้าเปียกน้ำ ชัดเจน เป็นรอยเท้าผู้หญิงข้างเดียว ชาวบ้านต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า บอสน่าจะโดนผีบังบดพาไป สะพานนั่นมันไม่ใช่ของคนตาย แต่มันคือทางของพวกเขา ย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อน สะพานไม้แห่งนี้เคยเป็นทางสัญจรสำคัญของหมู่บ้าน จนคืนหนึ่งมีหญิงสาวชื่อมะลิอายุ 17 ปี ถูกรุมข่มขืนและฆ่าทิ้งริมสะพานโดยชายแปลกหน้า3 คน ไม่มีใครรู้ว่าพวกมันเป็นใคร ไม่มีศพของมะลิไม่มีหลักฐาน มีเพียงเสียงร้องไห้ของผู้หญิงที่ได้ยินทุกคืนวันพระ หลังจากนั้นใครที่เดินผ่านสะพานหลัง6 โมงเย็น มักจะรู้สึกเวียนหัวหลงทิศหรือเดินวนเป็นวงกลม บางคนเดินกลับมาที่เดิมทั้งๆที่เดินไปข้างหน้า บางคนเห็นหญิงสาวผมยาวยืนเรียกอยู่กลางสะพานแล้วหายวับไปกับสายหมอก เรื่องของบอสทำให้คนเริ่มพูดถึงอีกครั้ง มีพระธุดงค์รูปหนึ่งไปปักกลดใกล้สะพานนั้น ท่านเล่าว่าในคืนนั้นมีผู้หญิงผมยาวเปียกน้ำมายืนอยู่ห่างจากกลดไม่ถึง5 เมตร เธอไม่พูดไม่ขยับ แต่มีเงาอีก3 เงายืนขนาบหลังเธออยู่ในความมืด เช้ารุ่งขึ้นพระรีบลาสิกขาโดยไม่ยอมบอกเหตุผล และจนถึงวันนี้ ร่างของบอสไม่เคยถูกพบ แต่บางคนที่ไปแถวสะพานไม้ในช่วงเย็น บอกว่าเคยเห็นชายหนุ่มสวมเสื้อยืดกระเป๋ากล้องสะพายข้าง เดินวนอยู่บนสะพาน แต่พอเดินเข้าไปใกล้ เขาก็หายวับไปกับอากาศ ถ้าคุณผ่านหมู่บ้านบางเตียว และเจอสะพานไม้เงียบๆท่ามกลางหมอก อย่าเผลอเดินข้ามหลัง6 โมงเย็น เพราะคุณอาจไม่ได้ข้ามไปอีกฝั่ง แต่ข้ามไปอีกภพหนึ่งโดยที่คุณไม่มีวันกลับมาอีกเลย หากคุณชอบอย่าลืมกด like กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเรื่องหลอนใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดี และราตรีสวัสดิ์